กลับมาอีกครั้ง Thermage Day ราคาคุ้มที่สุดแห่งปี ซื้อโปรแกรม Thermage FLX 5-12 สิงหานี้นะคะ แจกส่วนลดมูลค่ามากกว่า 500,000 บาท รับโชค 3 ต่อ ต่อที่ 1 รับส่วนลดพิเศษมูลค่า 5,000 บาท ต่อที่ 2 รับ Voucher Central มูลค่า 1,000 บาท ต่อที่ 3 ลุ้นหมุนวงล้อ รับรางวัลพิเศษมูลค่า 500,000 บาท เปิดดีลผิวเด็ก Thermage Day วงล้อความสวย ลุ้นรับรางวัลใหญ่ โปรแกรม Thermage FLX New Blue Tip มูลค่า 45,000 บาท และโปรแกรม Thermage Eye Reborn มูลค่า 45,000 บาท ยกกระชับที่จริงใจ ดูแลโดยคุณหมออ้อ
แพทย์หญิงวัชราวลี วุฒิเจริญกิจ Speaker and Trainer แพทย์ผู้สอนของ Thermage FLX ประเทศไทย
ถูกสุดในรอบปีที่ TheWishClinic จองสิทธิ์รับโปรโมชั่น Thermage Day สแกน QR Code ได้เลย